แปลไทยโดยเพจ Alice มังงะสบายสบาย ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ เพื่อนถังฉันแค่อยากช่วยนายไม่ได้มีเจตนาไม่ดีอะไรเลยนะ อารมณ์มาเต็มส่งแต่ข้างจากที่ถูกรังแกเมื่อกี้แน่ๆ ผมไม่ต้องการให้คุณช่วย เออก็ได้ก็ได้ <laughs> เอ๊ะ แล้ววันนี้ล่ะนายคงต้องการใช่ไหมะ หน้าผากนายเลือดออกนะ แม่ป่าน้อยคุณมาทำอะไรอยู่ตรงนี้เหรอ นายอันธพาล ฟิงฟิงฟิง นายอีกแล้วเหรอ เจ้าฟักเตี้ยครั้งที่แล้วตอนประลองยุทธการฉันเคยบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าห้ามเข้าใกล้ตัวอีกนะ เออไม่ใช่อย่างนั้นนะนายอันธพาลเมื่อกี้ฉันเห็นนักศึกษากลุ่มหนึ่งกำลังรังแกเขาอยู่นะฉันเป็นคนเข้าไปยุ่งกับเขาเองแหละไม่เกี่ยวอะไรกับเขาเลยนะ จริงเหรอก็จริงสิ มันเรื่องอะไรพวกนั้นถึงต้องมาเรื่องนายอีกล่ะไม่ต้องมายุ่งนะ อืมฉันเคยบอกไปแล้วนี่ความอดทนมันไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรหรอกนะไอ้พวกนั้นคงคิดว่าตัวเองเป็นลูกหลานของนักธุรกิจหรือนักการเมืองถึงได้รังแกคนอื่นจนเคยชินและเห็นเป็นเรื่องสนุกแบบเนี้ย นายจะยอมให้พวกมันรังแกมันก็เรื่องของนายที่เอาแมวป่าน้อยของฉันเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยก็พอ คนอื่นอาจช่วยชีวิตนายได้ครั้งสองครั้งแต่คงช่วยทุกครั้งไม่ได้หรอกนะ ถ้าไม่อยากถูกรังแกก็ต้องรู้จักสู้กลับไป ถ้าคุกเข่านานเกินไปก็จะลุกขึ้นยืนไม่ไหวหรอกนะ แมวป่าน้อยต่อไปเลิกสนใจเรื่องไร้สาระแบบนี้ซะไม่งั้นจะจุดไฟเผาตัวเองโดยไม่รู้ตัว เออนี่ เดี๋ยวก่อน อ่ะอันนี้ฉันให้นาย ในโลกนี้นะไม่มีใครที่ไม่ต้องการความช่วยเหลือหรอกนะ มนุษย์เป็นสัตว์สังคมทุกคนน่ะล้วนต้องการเพื่อน อย่าลืมติดนะเพื่อนถัง เพื่อนเหรอ จะไม่ต้องการเพื่อนจะมีแค่พี่สาวคนเดียวก็พอละ ชมรมนักศึกษา เรื่องมือปืนคุณมีอะไรจะพูดไหม จากที่ได้ตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วฆาตกรที่ลงมือทำร้ายลูกสาวตระกูลสูเกี่ยวข้องกับทางเหมือนของพวกคุณ จากหลักฐานที่ผมมีทั้งหมดตอนนี้ผมสามารถไล่ถังซือเหมิงออกจากมหาลัยได้เลยนะ แค่ผมส่งหลักฐานให้ข้างบนทุกอย่างก็จะจบ และน่าเสียดายด้วยเหตุเนี้ย อาจจะทำให้ถังเหมินยืนอยู่ต่อในวงการธุรกิจการเมืองรวมถึงวงการศิลปะการต่อสู้ได้ยากกว่าเดิมส่วนคุณล่ะผู้ปกครองถังเหมินคุณคิดเห็นว่าอย่างไงบ้าง ในเมื่อเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้งั้นผมขอพูดอย่างตรงไปตรงมาแล้วกันนะครับประธานซือ คนที่อยู่เบื้องหลังการลอบฆ่าในครั้งนี้ เป็นคนที่เราไม่สามารถแตะต้องได้เลย ประธานซื้อไม่ใช่ตัวเลือกผู้สมัครลูกเขย ผมคิดว่าประธานซื้อไม่ควรเข้ามายุ่งเรื่องนี้นะครับ อ้าวงั้นเหรอ แล้วใครกันล่ะที่ต้องการให้ทายาทของตระกูลสู่ตายนะ ผมบอกไม่ได้หรอกครับ แต่สิ่งที่ผมสามารถบอกคุณได้ก็คือไม่ว่าจะเป็นคนของวัดเส้าหลิน หรือศิลปะการต่อสู้สำนักไหนก็ตาม ก็ไม่สามารถแตะต้องคนคนนี้ได้ หากคิดจะลงมือทำอะไร ควรคิดให้ดีก่อน คุณชายน้อย เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จแล้ว ฉันจะพันแผลให้ใหม่นะคะ เพราะถ้าเกิดแผลโดนน้ำมันจะอักเสบได้นะคะ ในโลกนี้นะไม่มีใครไม่ต้องการความช่วยเหลือหรอกนะ มนุษย์เราเป็นสัตว์สังคม ทุกคนล้วนต้องการเพื่อน ลุง ผู้ปกครอง บาดเจ็บเหรอ ไม่เป็นไรครับ อืมถือว่าแกโตขึ้นไปอีกขั้นแล้วนะ เพราะฉันเคยบอกแกไปแล้วว่าห้ามมีเรื่องกับพวกคนแวดวงธุรกิจการเมือง โดยเฉพาะทายาทของพวกเขา เพราะคนพวกนี้นะไม่ใช่คนที่เราสามารถแตะต้องได้ อย่าว่าแต่ตาข้างหนึ่งของแกเลย แม้แต่ขาสองข้างของนาย ถ้าคนพวกนั้นต้องการ เราก็ต้องยอมให้เขาไป ถ้ายังกล้าหาเรื่องเดือดร้อนให้ทางเมืองอีก ฉันไม่มีทางให้อภัยแกแน่ ครับ ภารกิจครั้งที่แล้วไม่สำเร็จ นายเหลือเวลาอีกแค่สองวันเท่านั้น คิดหาวิธีฆ่าคุณหนูตระกูลสูได้หรือยัง อึบโอ้ยไม่ถึงแฮะ ฟุบ คุณอยากได้เล่มนี้เหรอ เอ๊ะ นายอันธพาล นายก็มาอ่านหนังสือที่ห้องสมุดด้วยเหรอ เปล่านะ ผมมีเรื่องจะคุยกับคุณนะ เราออกไปคุยกันข้างนอกดีกว่านะ ได้สิ แขนนายเป็นยังไงบ้าง ยังเจ็บอยู่ไหม ไม่เป็นไรแล้วครับ ทายาทุกวันไม่ต้องห่วงนะแมวป่าน้อย นายอันธพาล ฉันขอโทษนายจริงๆนะ เป็นเพราะฉัน อย่าคิดมากกับเรื่องแบบนี้เลยนะ ผมว่าช่วงนี้คุณพยายามอยู่ใกล้ๆผมจะดีกว่า ผมจะได้ปกป้องคุณได้ทัน มีบริการของพ่อคอยปกป้องฉันอยู่แล้วล่ะ อีกอย่าง คุณที่บาดเจ็บเพราะฉัน ถ้าคุณอยู่ใกล้ฉันคุณจะไม่ปลอดภัยนะ นี่ฉันคงจะเรียนแบบปกติเหมือนเพื่อนนักศึกษาคนอื่นไม่ได้เลยสินะ อย่าพูดโง่แบบนั้นสิ โป๊ก เอ้ยเจ็บนะ เจ็บนะถูกแล้ว ทีนี้ตื่นได้หรือยังล่ะ ผมเคยบอกแล้วไง ผมจะคอยปกป้องคุณเอง และไม่ยอมให้ใครหน้าไหนมาทำร้ายคุณเด็ดขาด ทำไมเหรอ ทำไมเขาถึงได้ดีกับฉันมากขนาดนี้ เพราะอยากเป็นลูกเขยตระกูลสูงงั้นเหรอ ปกป้องฉันจนไม่ห่วงชีวิตตัวเองเลยเหรอ ตอนเช้าเพิ่งจะบอกว่าจะอยู่คอยปกป้องฉันตลอด พอมาตอนบ่ายไม่เห็นแม้แต่เงาก็เลยนะเนี่ย ว้ายเอ้ย อะไรเนี่ย เมียว แมวหล่นลงมางั้นเหรอ คนข้างบนโยนมันลงมางั้นสินะ โหดเยี่ยมเกินไปแล้ว ตัวเล็กแกโอเคไหม อย่าแตะตัวมันนะ รีบเอามือออกมาซะ ฟุบ ไม่เป็นแล้วนะเจ้าดำ แมวของเขาเองเหรอ ถูกคนอื่นแกล้งโยนแมวลงมาจากชั้นบนแบบนี้มันเกินไปแล้วนะ นี่รอก่อน เหมือนแมวของนายจะบาดเจ็บนะ หืม พามันไปให้สัตวแพทย์ตรวจดูหน่อยดีกว่านะ ฉันรู้จักหมอพอดีเลย นายต้องการให้ฉันช่วยไหม ไม่ต้องห่วงนะ หมอโรงพยาบาลนี่เก่งมากๆเลยล่ะ เมื่อก่อนตอนที่น้องบ้านฉันไม่สบายนะ ก็มารักษาที่นี่เหมือนกัน น้องเหรอ อืม น้องหมาบ้านฉันเองแหละ น่ารักมากเลยนะ แต่ว่ามันตายไปตั้งแต่ตอนที่ฉันอายุห้าขวบแล้วล่ะ มันเป็นหมาที่แม่ฉันเลี้ยงไว้ และเป็นของมีค่าชิ้นเดียวที่แม่ทิ้งไว้ให้ฉันนะ หืม เอ๊ะ หน้าผากนาย แปะปลาสเตอร์ที่ฉันให้นายไปเมื่อวานนี้ เมื่อวานน่ะนายดูไม่โอเคเลยนะ ฉันก็คิดว่านายคงไม่ชอบซะอีก ถ้ามันช่วยนายได้ก็ดีมากเลย แค่ติดปลาสเตอร์ก็คงช่วยได้บ้างเลยเนาะ อ่านี่ฉันให้นายหมดเลย อย่าลืมเปลี่ยนด้วยล่ะ เมื่อวานคุณไม่ได้ยินที่นักต่อสู้หมาบ้าพูดเหรอ ทำไมถึงยังมาช่วยผมอีกล่ะ คนพวกนั้นไม่ชอบผม คุณมาทำดีกับผม มันไม่มีประโยชน์อะไรหรอกนะ อืม ฉันเป็นสมาชิกของชมรมนักศึกษานะ ปกป้องคนที่ถูกรังแกในมหาลัยมันเป็นหน้าที่ของฉันอยู่แล้ว ฉันคงทนยืนดูเฉยๆนะ โดยไม่ทำอะไรไม่ได้หรอกนะ ใครเป็นเจ้าของแมวน้อยครับ ผมครับ หมอครับ มันเป็นยังไงบ้างครับ มันจะตายหรือเปล่า ไม่ต้องกังวลนะ แค่คางแตก มันคงตกใจมาก ส่วนภายในเอ็กซเรย์ดูแล้วไม่ได้ฟกช้ำบาดเจ็บอะไร สองสามวันนี้คุณต้องคอยสังเกตอาการมันหน่อยนะ ถ้ามันไม่กินข้าวหรือถ่ายผิดปกติให้รีบพากลับมาหาหมอทันทีเลยนะ ดีจังเลย เจ้าแมวน้อยปลอดภัยแล้วนะ <laughs> ขอบคุณมากๆนะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องเกรงใจหรอก เราเป็นเพื่อนกันนี่ มีปัญหาอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว นายมีเวลาเหลืออีกแค่สองวัน ฆ่าคนดูตระกูลสูซะ เพื่อนเหรอ ถังซือเหมิง ถังซือเหมิง มันยังไงกัน ลูกน้องฉันบอกว่าวันนี้แกมีโอกาสได้ใกล้ชิดคุณหนูสกุลสูงมากแต่สุดท้ายกลับไม่ยอมลงมือ แกกำลังเล่นบ้าอะไรกันอยู่ฮะ คุณลุงครับ ผมทำไม่ได้อะสุตุนจินเคยช่วยผมไว้ ผมฆ่าเขาไม่ได้จริงๆ เขาก็เป็นเพื่อนของผม เพื่อนงั้นเหรอ คนอย่างแกเนี่ยนะจะคู่ควรเป็นเพื่อนของคนตระกูลสู ไอ้เสสวะ แกคิดว่าได้เข้าไปเรียนที่มหาลัยกวาซันแค่ไม่กี่วัน แล้วปีกของแกจะแข็งแล้วอย่างนั้นเหรอ ถึงได้กล้ากัดคำสั่งฉันนะ อย่าไปพูดถึงพวกนักธุรกิจการเมืองเลยขณะพวกศิลปะต่อสู้ยังเหยียบย่ำถังเมินของเราได้ตามใจชอบเลย ที่ผ่านมา ถ้าไม่ได้ฉันปกครองถังเมินคงถูกสำนักอื่นมายึดไปแล้ว ฉันสั่งให้แกไปทำเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่เนี้ยยังทำไม่ได้เจตีแกให้ตายเลย ไอสัตว์น่ารังเกียจนี่มาจากไหนกันถึงกล้ามากัดฉันได้นะ เงี้ยว เอ๊ะ เจ้าดำ ไอ้บ้านี่เรื่องสำคัญที่ควรทำกลับไม่ทำได้มาสนใจเรื่องไร้สาระแบบนี้ แกคงอยากตายมากสินะ หรือแกไม่อยากเจอพี่สาวสินค้าที่ถูกใจแทนนี่คนนั้นแล้วใช่ไหม ผมผิดไปแล้วครับลุง ผมผิดไปแล้วจริงๆ ผมขอโอกาสอีกครั้งนะครับลุง ผมจะฆ่าสุจุนจิน ผมสาบานครั้งนี้ ผมจะไม่มีทางพลาดอีกเด็ดขาด <laughs> ฉันไม่เชื่อคนอย่างแกอีกแล้ว แกแค่พาสุจุนจินมาที่นี่ แล้วฉันจะฆ่ามันด้วยมือฉันเอง แต่ครั้งนี้แกทำพลาดอีกก็อย่าว่าฉันใจร้ายกับพี่สาวแกแล้วกัน ภายในวันพรุ่งนี้ พาตัวสุจุนจินมาที่ถังเหมือนให้ได้ ให้ฉันขอเตือนแกไว้ก่อนนะ อย่ามาลุกเล่นอะไรกับฉัน นี่เป็นโอกาสครั้งสุดท้ายของแกแล้ว เออครับ ท่านใจครับ วันนี้คุณหนูสุจุนจินกับถังเหมือนไปโรงพยาบาลสัตว์ด้วยกันครับ ไม่ครับออกจากโรงพยาบาลสัตว์ก็แยกจากคุณหนูเลยครับ แต่ท่านใจครับ นอกจากพวกเราแล้วก็ยังมีสำนักอื่นที่สะกดรอยตามคุณหนูสู่ด้วยนะครับ สำนักไหนบ้าง บริการตระกูลสู่สกายไอถังเมินแล้วก็คนของวัดเซาหลิน ไอ้พระเจ้าเล่ห์นั่นมันส่งสกายไอก็ติดตามแมวป่าน้อยเพื่ออะไรกันนะ แล้วมีใครอีกไหม ไม่ใช่นักศิลปะการต่อสู้อย่างนั้นเหรอ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อสู่ซานเป็นนักศึกษาโอนย้ายมาใหม่ขอรายงานตัวนะคะ